สวัสดีค่ะ เสียง
ไม่เป็นไร เอาดิเอาแนะนำเลย
วันนี้มาชมสวนอีกนะคะ
มีรายงานมากอะไรกินได้แล้ว
มีสลัดกินได้แล้วจ้ะ แล้วก็ถั่วลันเตาแก่แล้ว
กี่เดือนจะปลูกเนี่ย
ประมาณ ประมาณหลังเดือนมีนากี่เดือนนั้นสามสามสี่เดือนเนาะ
อืม
ตอนเนี้ยตอนเราปล่อยให้มันแก่แล้วเราก็ เก็บมากินเมล็ดมันอย่างนี้ได้นะคะเนี่ยเมล็ดมันจะเต็มเต็มๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เข้าปากเลยหวานกรอบอร่อยมากเลยค่ะ
อืม
อืม
ไหนไหนไหนโชว์สิคะโชว์โชว์โชว์ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ หาตัวที่มันแก่ๆมากๆเนี่ย มันต้องป่องๆอย่างนี้นะคะ เนี่ย ลูกแก่มันจะป่องๆอย่างเงี้ยเราจะเทียบให้ดูว่าถ้าถ้าเนี้ยขนาดเนี้ย แบบเนี้ยค่ะ ตัวเนี้ยมันกำลังจะ
ยังเป็นๆอยู่นะคะ ยังกินไม่ได้
แบนๆยังอันเนี้ยไปผัดได้แต่ว่ามันจะยังไม่มีไม่มีเมล็ดข้างในแต่อันเนี้ยมันป่องละนี่เราก็บีบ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 มันหน่อย นี่ข้างในเม็ดมันก็เต็มเต็มๆเราก็เก็บเข้าปากได้เลยค่ะ นึกว่าจะก้าวพ้นนะเนี่ยนี่คือกระหล่ำปลีนะคะ ที่จริงที่ที่ปลูกกับดังกระหล่ำปลีนี่เพราะว่าอยากกินขนมอันนี้เป็นฟักทอง
เอาแนะนำหน่อยค่ะนางงามค่ะ
ฟักทองไว้สำหรับ
นางงามมาจากขอนแก่นแนะนำตัวหน่อยค่ะ เดินไปไหน
เข้าได้เหรอ
เออ แนะนำตัวหน่อยก็มาชมสวนเขาอะ
สวัสดีค่ะมาเจียว ฉายาคุณคุณนุ้นฉายาเคียวโกะค่ะ ว้ายแล้วคนนี้ล่ะคะ คนนี้เคียวไหมคะ
เอาไปไป
สวัสดีจ้าเมื่อนี้มากินข้าวปลาอยู่สวนนะจ้าเอิญมุงมากินข้าวอยู่สวน
แนะนำ
นักบัวอันนี้แต่ปูสวยๆค่ะ
อ่ะเพื่อนที่ไหนมั่ง
เพื่อนมาจากหลายหม่องหลายบอลมาจากคุณอา import มาจากร้อยเอ็ดสารคามซุ้มแพมาแต่คุณอาหางดงก็มีค่ะ
เอาสวัสดีน้องเอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนออฟเย่โอเคอ่ะพี่นี่ล่ะ
นี่เดี๋ยว หางดงคืออย่าง อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
My
เชียงใหม่เชียงใหม่
one is the highest. Again.
Say hello สวัสดีค่ะสวยๆลูกสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
How is it?
จานิดสวัสดีค่ะเฮาชิดดาว
อันตัวน้อยๆนี่อันตัวกินผักค่ะผักกันมาหุ่มผักรับแนวเบิดหลังนี่
Mine. Mine, Johnny.
สวัสดี ค่ะด้วย
But I was here.
ไม่ไม่ใครเลย
Oh, hi.
อ้าวเฮ้ย หยุดสวัสดีฮัลโหลก่อน
Hello สวัสดีค่ะ Welcome to my home
อันนี้ โอเคนะฮะนี่สาวขอนแก่นนะ
บ่ต้องตกใจค่ะกลุ่มหนึง
ราตรีนะคะ เข้าครัวนะคะ
ค่ะ กลุ่มหนึงก็ต้องมีคนเคี่ยวมานำจากกลุ่มหนึงค่ะบ่ต้องตกใจค่ะ
เออ